เปิดคลิปวินาที ญาญ่า ถูก ณเดชน์ คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศอิตาลี โชว์แหวนเพชรเม็ดโต โรแมนติกน่ารักมาก ในที่สุดโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยก็เป็นจริงแล้ว เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่จิ้นเป็นคู่จริง ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้คุกเข่าขอแฟนสาว ญาญ่าอุรัสยา แต่งงาน หลังคบหาดูใจมานานหลายปีที่ประเทศอิตาลี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและเพื่อนๆในวงการและนอกวงการบันเทิงที่สนิทกับญาญ่าและณเดชน์ เข้ามาแสดงความยินดีทำเอาบรรดาแฟนคลับรออยากเห็นวินาทีที่ณเดชน์คุกเข่าขอแฟนสาว ญาญ่า แต่งงานจะโรแมนติกขนาดไหน ล่าสุดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โมเมนต์ที่หลายคนรอคอยก็เป็นจริงแล้ว เพราะญาญ่า โพสต์คลิปวิดีโอนาทีที่ตัวเองถูกแฟนหนุ่ม ณเดชน์ คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกที่ประเทศอิตาลี ทำเอาญาญ่าเห็นแหวนเพชรที่แฟนหนุ่มถือเพื่อขอแต่งงานตัวเอง ถึงกับกระโดดไปมาและร้องด้วยความดีใจเลยทีเดียว จากนั้นณเดชน์ได้สวมแหวนขอญาญ่าแต่งงาน และทั้งคู่ก็โอบกอดกันอย่างมีความสุข แถมญาญ่ายังโพสต์ภาพสุดน่ารักที่ถ่ายรูปกับว่าที่เจ้าบ่าวตอนที่ขอแต่งงานแล้ว และโชว์หวานเพชรเม็ดโตให้ดูแบบชัดๆ พร้อมเล่าถึงโมเมนต์สุดโรแมนติกนี้ว่า อยากให้เลื่อนไปดูวิดีโอค่ะ ตลกตัวเองงงกรี๊ดเก่งจังเลยยะ แล้วก็อยากให้เลื่อนไปดูแหวนค่ะเพื่อยังเห็นไม่ชัดแดด ท่ามกลางเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก รวมถึงบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและโรแมนติกมาก